ที่3-4ครับ น่าจะลอยครับ ถ้าจะให้ผมบอกว่าตั้งยังไงให้มันกบให้มันเนียนผมก็บอกไม่ได้นะครับเพราะว่ารถแต่ละรุ่นนะครับ ผานแต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกันครับต้องดูหน้างานนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับช่องเบนซ์รถไถแต่งซิ่งครับวันนี้ ตามที่ FC ขอมาครับการปรับตั้งผานนะครับตั้งยังไงให้กบให้เนียนนะครับ โอเคครับไปดูกันเลยครับ นี่ครับผม นี่นะครับผานที่ผมใช้จะเป็น226 e Pro ครับแต่ผมทำเป็นผาน5นะครับ ครับดูรอบๆนะครับ เป็นผาน5ครับ ส่วนตัวแขนยกนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวปรับข้างนี้นะครับ ยกหน้านี่ผมใส่รูกลางครับตัวนี้รูกลาง ตัวนี้รูกลางนะครับนี่ครับตัวนี้ใส่รูกลางครับ ตัวนี้ก็ผมใส่รูกลางนะครับนี่ครับ ตัวนี้รูกลางนะครับ ตัวนี้ก็ เหมือนกันครับ มาดูอีกข้างหนึ่งครับ นี่ครับ ข้างนี้นะครับข้างนี้ก็รูกลางนะครับ สองข้างนี้รูกลางครับ ครับก็ไม่มีอะไรมากครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ผมเอารูแรกครับนี่ครับ รูแรก ครับการปรับตั้งก็จะมี ประมาณนี้ครับตัวนี้ผมก็ใส่รูแรกครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดู เทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะให้ไถกบเนียนๆนะครับ ครับ ตัวนี้เลยครับหางตัวยกหางครับ ครับ ถ้าเรายกขึ้นนิดนึงครับ ที่3-4ครับ น่าจะลอยครับ ถ้าจะให้ผมบอกว่าตั้งยังไงให้มันกบให้มันเนียนผมก็บอกไม่ได้นะครับเพราะว่ารถแต่ละรุ่นนะครับ ผานแต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกันครับต้องดูหน้างานนะครับ แต่ ผมไปส่วนมากผมจะตั้งไว้ประมาณนี้ครับ ตั้งไว้ประมาณนี้ครับ แล้ว ก็จะมีเทคนิค เล็กๆน้อยๆครับ เทคนิคในการไถของผมนะครับ นี่ครับ อันดับแรกผมจะวางลงสุดก่อนครับแล้วก็ สุดแบบนี้นะครับแล้วก็ดูที่ ผานครับ ถ้าหน้าสูงครับ หน้ามันกบมันสูงมันไม่เรียบผมก็ยกขึ้นนิดนึงครับ ประมาณนี้ครับ ครับ ก็จะหน้างานครับ ถ้าจะให้บอกว่าปรับยังไงนะครับ ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันครับ บอกถูกแต่ที่ใส่รูครับ ที่ใส่รูนี่สำคัญนะครับ สองข้าง ถ้าข้างหนึ่งอยู่อีกรูหนึ่งนี่ มันก็ไม่สมดุลกันครับ ตัวนี้หางไม่สูงครับ ผมไม่ชอบหางสูงอยู่แล้วครับ แต่ครับก็จะมีประมาณนี้ครับ สำหรับเทคนิคก็อย่างที่ว่าครับ เดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปนะครับ เป็นการไถนะครับ ครับ มีประมาณนี้ครับ อีกครั้งครับ ผานผมใช้เป็น 226 E Pro ครับ เปลี่ยนเป็นผาน 5 เรียบร้อยครับ การไถนะครับ ถ้าจะให้กลบให้เนียนนะครับ อยู่ที่มือครับ อยู่ที่มือข้างขวาครับ ดูหน้างานแล้วก็ปรับเอาครับ โอเคครับ ไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องเบนซ์รถไถแต่งซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ